สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะเพื่อนๆมีปัญหาอย่างนี้อยู่ไหมคะห้องน้ำที่บ้านของหนูค่ะแม่ก้อยมีกลิ่นที่อืมเหม็นมากๆแถมชักโครกค่ะ
ค่ะ นะคะ
ก็ยังมีคราบตะกันนะคะ ที่เกิดกังขัดยังไงถูยังไงก็ไม่ออกนะคะ แถมอ่างล้างหน้า อ่างล้างมือค่ะ ที่ใหม่ๆสวยๆนะคะ ตอนนี้เก่ามากขัดก็ไม่ออกก๊อกน้ำค่ะ ก็มีคราบสนิมนะคะ เกาะนะคะ วันนี้นะคะแม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้บ้านของเพื่อนนะคะ หอมฟุ้งนะคะ และห้องน้ำค่ะก็สะอาดมากๆ ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ ขจัดคราบหนักนะคะทำให้ห้องน้ำทำให้บ้านหอมนะคะ ลดกลิ่นอับในบ้านจ้าวัสดุอุปกรณ์นะคะ
ค่ะว่า
มีดังต่อไปนี้เลยนะคะผงซักฟอกนะคะ
เป็น
ที่ผสมเม็ดบีดนะคะ หรือผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ จะเพิ่มความหอมให้กับบ้านของเรานะคะ
ค่ะ ใช้นะคะ
ผงซักฟอกนะคะหนึ่งถ้วยตวงอย่างนี้นะคะ หรือประมาณนะคะครึ่งแก้วนะมีมะนาวค่ะ
นะคะ
มีกรดซิตริกแบบธรรมชาติ มีน้ำมันหอมระเหย ลดกลิ่นอับ ลดกลิ่นเหม็นในห้องน้ำเป็นเบกกิ้งโซดานะคะท่านจะเรียกว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตค่ะน้ำส้มสายชูนะคะนะคะ
เป็น หรือบาง เป็น ใช้
อยู่ที่หนึ่งแก้วใหญ่นะคะ หรือหนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ
นี่ก็คือนะคะฟอกกี้ที่ฉีดพ่น
ตักใบนะคะที่มีฟองน้ำด้วยนะขัดอย่างนี้นะคะเพื่อนจะเป็นแปรงขัดห้องน้ำนะคะ
แปรง หรือจะ
หรือแปรงขัดพื้นนะนะคะ
นะ
ให้เพื่อนๆนะคะ ไปฝานมะนาวมานะคะ มะนาวนะคะ เราใช้หนึ่งลูกหรือสองลูกได้เลยนะคะแม่ก้อยฝานมะนาวมาเรียบร้อยแล้วจ้าซิตริกแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆมีน้ำมันหอมระเหยด้วย ขัดห้องน้ำของเรานะคะ ให้ขาววิ่ง เหมือนได้ห้องน้ำใหม่เลยจ้า ร่องยาแนวดำๆนะคะ ก็สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บีบไปเลยนะคะนะคะ
ไหน
มีมะกรูดนะจ๊ะใช้ได้เช่นกันนะคะ น้ำส้มสายชูนะคะกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่ฝังแน่นอยู่ตามขอบห้องน้ำนะคะ หรือตามร่องยาแนวอยู่ที่ชักโครกนะคะที่ตรงคอห่านเนาะจะมีคราบตะกันเหลืองๆนะคะ
หรือนะคะ ค่ะ
ยังไงไม่ออกสักทีค่ะแม่ก้อยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ vinegar นะคะหนึ่งแก้วหรือหนึ่งถ้วยอย่างนี้เลยนะคะเบกกิ้งโซดานะคะ ทำความสะอาดห้องน้ำได้ดีมากๆนะคะแม่ก้อยเคยใช้เบกกิ้งโซดานะคะ ผสมหนึ่งช้อนไปในเครื่องซักผ้าเวลาซักผ้านะคะคราบที่ฝังแน่นนะคะ ออกดีมากๆเพื่อนๆลองใช้เลยสองช้อนนะคะหนึ่งเพื่อนๆนี่ฟูโอ้โห โอ้โห ฟูฟ่องเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ ช้อนเดียวเลยเนี่ยเป็นสองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะใส่ผงซักฟอกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆที่ผสมเม็ดปรับผ้านุ่มเม็ดบีดนะคะ ห้องน้ำเราจะได้หอมๆค่ะเพื่อนๆส่วนผสม ทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ
น้ำ
ใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นมานะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะเพื่อนๆใส่หัวเชื้อลงไปเลยค่ะ อยู่ที่ครึ่งแก้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเราไปกำจัดร่องยาแนวดำๆนะคะ ในห้องครัวก่อนด้วยกันเลยค่ะห้องครัวของหนูค่ะแม่ก้อยขาคราบน้ำมันก็เยอะนะคะร่องยาแนวร่องกระเบื้องค่ะดำเครอะกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆแก้ง่ายๆเลยไม่ต้องกังวลหมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเมื่อเพื่อนๆฉีดพ่นไปแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้นะคะอยู่ที่นะคะสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะครบสิบห้านาทีแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ขัดเลยค่ะ เพื่อนดู นะ โอ้ เนี่ยจ้า โอ้ต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆอย่างนี้เลย เรานึกว่าโต๊ะเราเก่าซะตั้งนานที่ไหนได้ โต๊ะเรายังใหม่อยู่ค่ะทุกคนโอ้ ขัดเลยขัดเลย อืมขาวจริงไหมคะแม่ก้อยน้ำสะอาดค่ะราดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ขาวจริงค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ใช้ผ้าสะอาดนะคะเช็ดเลยค่ะ โอ้ขาวจริงค่ะเพื่อนๆทำไว้ใช้กันเลยนะที่ก๊อกน้ำนะคะฝักบัวบ้านแม่ก้อยนะนี่เพื่อนๆจ๋ามีคราบคราบขาวคราบตะกันจากน้ำนะคะคราบสนิมค่ะ นี่แล้วก็ฉีดพ่นค่ะสูตรนี้เลยค่ะที่เราทำมาค่ะเพื่อนๆคราบเหลืองๆคราบสนิมนะคะฉีดพ่นเลยง่ายๆอย่างนี้เลยบัวค่ะเป็นหม่นหมองนะคะสนิมเริ่มกินแล้วค่ะแม่ก้อยเมื่อฉีดพ่นแล้วนะคะเราก็ทิ้งไว้สิบห้านาทีเนี่ย จากที่หมองๆนะคะเพื่อนๆดูฉีดปุ๊บก็เริ่มขึ้นใสขึ้นเงาวิ้งกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆสุขภัณฑ์ของหนูค่ะแม่ก้อยเริ่มมีกลิ่นแล้วเริ่มไม่สะอาดแล้วนะคะ ฉีดด้วยน้ำเลยเลยค่ะเพื่อนๆสกอตไบรท์ค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย นี่เลยค่ะเพื่อนๆไปเลยโอ้หอมด้วยได้ขาววิ้งด้วยจ๋าค่ะเหลืองเยอะมากเทสูตรนี้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆประมาณอย่างนี้นะคะ
เราใส่ค่ะผงซักฟอกค่ะ
เทใส่ลงไปเลยค่ะ ครึ่งแก้วอย่างนี้เลยนะ เราก็ทิ้งไว้นะคะสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเช่นกันค่ะเพื่อนๆระหว่างนี้เราก็ ปิดฝาชักโครกเลย
ขัดส่วนตรงนี้ที่เหลือเลย
เนื้อของเราค่ะเพื่อนๆ
ขัดเลยค่ะ
ราดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็ขัดเลยด้านบนด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลย เปิดฝาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าขัดเลยขอบที่นั่งนะคะเพื่อนๆค่ะเช่นกันค่ะ อย่างนี้เลย ก็ครบสิบห้านาทีพอดีค่ะเพื่อนๆจ๋าขัดเลยค่ะ ขัดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า คราบตะกันนะคะคราบเหลืองๆขัดไม่ออกค่ะแม่ก้อยขาขอบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเน้นๆเลยค่ะอยู่ในบ้านค่ะแม่ก้อยขาทำไมมีกลิ่นตุๆ มาจากห้องน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋าขัดเลย
ที่เป็นรูๆนะคะ
หนูใช้อีกอันนึงนะคะเพื่อนๆที่เป็นหัวกลมๆอะค่ะเพื่อนๆจ๋าก็จะเข้าคอห่านได้ดีมากๆขัดเน้นๆเลยนะคะบริเวณคอห่านค่ะคราบเหลืองๆจะฝังแน่นมากเพื่อนๆ
โคของเรานะคะขัดเรียบร้อยนะคะเพื่อน
ฉีดน้ำเลยค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลย หมดเลยนะคะ ทีละจุดเลย โอ้ ขาวดีขาวดีเพื่อนๆว้าวขาวจริงขาวจริงครับเพื่อนๆเปิดเลยค่ะกดชักโครกเลยค่ะ
ที่พื้นเพื่อนๆก็ขัดด้วยนะคะเพื่อนโอ้ ขาวเลยอะ
ยาแนวของหนูไม่ขาววิ่งเหมือนตอนทำห้องน้ำใหม่ๆค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ โอ้ <laughs> ขัดปุ๊บขาวปั๊บค่ะทุกคนอย่าลืมว่าเรายังไม่ฉีดพ่นน้ำหรือยังไม่ทิ้งไว้สิบห้านาทีนะคะเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเมื่อครบสิบห้านาทีค่ะแล้วก็ ราดน้ำสะอาดเลยค่ะ
โอ้ ติดทุกแผ่นทุกกระเบื้องเลยค่ะเพื่อนๆเลย
ห้องน้ำของหนูค่ะแย่เหมือนกันค่ะคราบแบบทั้งเขียวทั้งเหลืองทั้งสนิมเลยค่ะแม่ก้อย
สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย เน้นไปที่ก๊อกนะคะแล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาทีนะคะฉีดพ่นสูตรนี้ค่ะทั้งอ่างเลยค่ะเพื่อนๆผนังที่ห้องน้ำค่ะแม่ก้อยค่ะฉีดพ่นเช่นกันค่ะ
เคล็ดลับนะคะก๊อกน้ำใสวิ่งขาวปิ้งเหมือนซื้อใหม่ค่ะเพื่อนๆคราบตามขอบอ่างนะคะเพื่อนๆจ๋า
นี่ ลาดเลยค่ะ อย่างนี้เลยขัดเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย ชุบหัวเชื้อของเราสูตรนี้นะคะเพื่อนๆขัดอย่างนี้ด้วยนะ เลย ขัดทั้งอ่างเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆขัดเลย
เมื่อครบสิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่โอ้เพื่อนดู ขาววิ่ง เหมือนซื้อใหม่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆล้างให้ทั่วเลยครบสิบห้านาทีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ เพื่อนๆก็นำหัวเชื้อสูตรนี้นะคะขัดอีกทีนะคะ
นี่ คราบเหลืองๆคราบสนิมนะคะโอ้ออกเพื่อนๆ ขัดตามสายฝักบัวของเราด้วยนะคะ คราบสนิมหรือคราบเขียวๆเหลืองๆนะคะคราบตะกันนะคะเพื่อนๆกรณีนะคะฝังแน่นมากๆนะคะเพื่อใช้น้ำส้มสายชูนะคะ vinegar นะคะราดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อน ขัดเลยค่ะ ขัดเลย ขอบยาแนวค่ะเพื่อนๆใช้ได้เช่นกันนะคะผนังห้องน้ำค่ะแม่ก้อยเหลืองมาก
เสร็จแล้วนะคะเราก็ ราดน้ำสะอาดเลยค่ะ โอ้เพื่อนๆที่เป็นสนิมค่ะนี่ตรงนี้ตรงเนี้ยนี่โอเคเลยดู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 คราบตะกัน ตามข้อต่อตามข้อหมุนค่ะเพื่อนๆดูโอเคโอเคค่ะเพื่อนๆอืมทำให้ใช้เลยค่ะแนวดำๆฝาผนังเหลืองเหลืองค่ะแม่ก้อยขา สูตรนี้เลยทุกคนเคล็ดลับนะคะห้องน้ำสะอาดขาวปิ๊งนะคะ กลิ่นหอมเหมือนได้ห้องน้ำใหม่นะคะใสเงาวิ้งเหมือนซื้อมาใหม่ๆนะคะแม่ก้อยได้ห้องน้ำใหม่แล้ว
ฝาผนังกำแพงก็ขาวจั๊วะอย่างนี้เลยค่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ห้องน้ำไม่สะอาดมีกลิ่นนะคะ ก๊อกน้ำนะคะ ไม่งามไม่เงาร่องยาแนวดำนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะทุกคน